นี่ฮะเทอร์โบจัมนะครับผม เทอร์โบจัมนี่ เต็มปากเต็มคำอีกแล้วนะครับ เต็มปากเต็มคำอีกแล้วเทอร์โบจัม สุดยอดมากๆครับผม สภาพไม้ก็ เหมือนอันนี้คฤหาสน์ของพจมานนะครับ คฤหาสน์พจมาน เรามาตก คลองมหาสวัสดิ์นะครับนี่อันนี้ก็ใต้สะพานรถไฟนะครับ ไม่ได้หวงนะครับไม่ได้เขตหวงห้ามนะครับ อันนี้เขตคลองมหาสวัสดิ์นะครับผม โอเคนี่นะฮะ ผลงานของเทอร์โบจัม ของน้าเป็นหนึ่ง สุดยอดมากๆครับผม หมายเดิมนะครับผม สภาพไม้ก็นี้นะครับ โอ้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  นี่นะฮะกบยางแก้คันนะครับ สภาพไม้ก็นี่ ไม้เดิมนะครับผม ตัวนี้ใหญ่กว่าเดิมนะครับกบยางแก้คัน อยู่ในปากนู่นเลย อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวแรกอยู่ในถุงละ นี่ตัวที่สองนะครับผม โอ้ทำไมกล้องไม่ชัดเลยนะ โอ้ยกล้อง นี่นะฮะตัวที่สอง เดี๋ยวให้ดูกบยางนะครับ ให้ดูกบยางนะครับนี่ กบยางนะครับ กบยางแก้คัน อยู่ในปากนู้นเลยครับผมนี่ อยู่ในคอเลยครับ ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับนี่ นี่นะฮะกบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับผมนี่เต็มปากเต็มคอ อยู่ข้างในนู่นเลย โอเคนะฮะสภาพไม้ก็ ไม้เดิมนะครับ ไม้ คลองมหาสวัสดิ์เหมือนเดิม เนี่ยฮะน้ำแห้งปลากัดดีมาก กัดหลายทีมากกว่าจะโดนตัวนี้โอเค เนี่ยสายสวยเลย โอเคบ๊ายบายครับผม นี่นะฮะ ผลงานของ เอ็กซ์ สาม นะครับ ของนันัท โคราชานะครับผม นี่นะฮะ สายสวยเลยนะครับตัวนี้ น่าจะสักสามสี่ขีดได้ สภาพไม้ก็นี่นะครับผม ป่ากล้วยนะครับ ป่ากล้วยป่าล้างนะครับผม ที่ที่มันลงล้างมาเมื่อ ร้อยห้าสิบปีที่แล้วแล้วนะครับผม เจ้าของก็ น่าจะชัวลาน ชัวลานชัวเล่นแล้วป่านี้ก็เล่นลานไม่รู้อยู่หรือเปล่า โอเคนะครับนี่นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็คือ เอ็กซ์ สาม นะครับของนาจาม เออไม่ใช่ของนานัทนะครับโอเค วันนี้อาจจะเมานิดหน่อยนะฮะโอเค bye bye จุ๊บจุ๊บนี่นะฮะ เอ็กซ์ สาม สุดยอดมากๆครับผม bye bye จุ๊บจุ๊บ นี่นะฮะ เอ็กซ์ สาม นะครับ ตัวที่สองนะครับเนี่ย เต็มปากเต็มคำเลยนะครับ เอ็กซ์ สาม สีเงินสีขาวนะครับผม สีเงินหรือสีขาวนี่แหละครับผม ดูนะฮะ ตัวแรกอยู่ในนี้นะครับ อันนี้ไม่ได้เอาที่ใส่กระชังมานะครับนี่ ตัวแรกอยู่ในนี้ อันนี้ตัวที่สองนะครับผม โอเค สุดยอดมากๆครับ เอ็กซ์ สาม ของนักนัดสักโคราชา โอเคบ๊ายบายจุ๊บๆ นี่นะฮะหมายเดิมนะครับนี่ตัวที่สามแล้วนะครับผม หมายป่าเหมือนเดิมครับป่าล้างป่าล้างร้อยห้าสิบปีที่แล้วนะครับเนี่ย ป่ากล้วยนะครับล้างร้อยห้าสิบปีที่แล้ว เจ้าของกลัวภาษีครับก็เลยเอาเอากล้วยมาปลูกครับผม เพื่อจะได้ไม่ต้องเสียภาษีเยอะเนี่ยนะฮะอันนี้ตัวที่สามนะครับ เอ็กซ์ สาม นะครับของนัทโคราชา โอเคสภาพหมายก็นี่แบบนี้เลยเมื่อกี้โดนตรงนี้สองตัวแล้วอีกหมายหนึ่งอยู่ตรงโน้นโดนตรงโน้นนะครับผม นี่ โอเคนะฮะนี่ตัวที่สามนะ เดี๋ยวไปหาสองตัวที่เหลือ สองตัวที่ได้ก่อนหน้านั้นนะครับ สองตัวที่ได้ก็คืออยู่ในนี้นะครับนี่ อยู่ในนี้นะฮะนี่สองตัวแล้ว ตอนนี้ไม่ได้เอา ที่ใส่ปลาเอ้าหลุดออกมาแล้วตัวหนึ่ง อยู่ในโน้นอีกตัวหนึ่งนะครับนี่ โอเค จะไปไหนลูกเอ้ย อันนี้ไม่รอดแล้วลูกเอ้ย โอเคนี่นะฮะกบ กบยางนันัดโคราชา เอ็กซ์ สาม นะครับโอเคบ๊ายบายจุ๊บๆนี่นะครับผม สุดยอดมากๆครับ เอ็กซ์ สาม โดนแล้วนะครับกบยางแก้คันนะครับ กบยางแก้คันสีชมพูนะครับนี่ เต็มปากเต็มคำเลยครับ สภาพไม้ก่อนนี่ โดนลองนี้เลยนะครับเมื่อกี้ ป่ากล้วยเลยนะ นี่หมายฝั่งนี้ก็สวยนะครับ โอเคเดี๋ยวจะลองตีดูนะครับป่ากล้วยนะครับผม ข้างทางเลยครับนี่ รถวิ่งเต็มเลยนะฮะ นี่นะฮะโดนเต็มเต็มกบยางแก้คันสีชมพู นี่สุดยอดมากๆครับผม ของใครคันไม้คันมือ กบยางแก้คัน คันยักษ์ทองนะครับนี่ นี่นะฮะ ซูมหน่อย คันยักษ์ทองนะครับ ของเด็กตกปลานะครับเนี่ย คันยักษ์ทองนะครับผม โอเคนะฮะเนี่ยนะฮะคันยักษ์ทองนะครับ ของเด็กตกปลานะครับเนี่ย กบยางแก้คัน สีชมพู เต็มปากเต็มคำเลยสุดยอดมากๆครับผม สบายจุ๊บๆนี่นะฮะ กบยางแก้คันนะครับนี่ ตัวสวยเลยนะครับตัวเนี้ย โอ้น่าจะ หกเจ็ดขีดอยู่ตัวนี้นี่ ใหญ่เลยนะครับไซส์ใหญ่เลย โอ้ยังยาว นี่นะครับกบยางแก้คัน เต็มปากเต็มคำเลยนะครับเนี่ย นี่ เก่าแล้วก็ยังหมานอยู่ นี่นะครับกบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับตัวนี้โอ้โห ไซส์สวยเลยครับผม นะฮะบายบายจุ๊บจุ๊บ กบยางแก้คันสุดยอดมากๆครับเนี่ยนะฮะ โดนแล้วนะครับกระดีซุปตานะครับ กระดีซุปตา นี่นะฮะสภาพหมายก็ ข้างทางเลยครับนี่ เป็นสวนกรมทางหลวงนะครับตีได้นะครับเขาไม่หวง โอเคบายบายจุ๊บจุ๊บนี่กระดีซุปตา สวดยอดมากๆเลย ของนายยอดนะครับนายยอด กบซุปตา นี่นะฮะกบยางแก้คันนะครับ ก็หมายเดิมนะครับ ข้างทาง สวนกรมทางหลวงนะครับผมตีได้นะครับเขาไม่หวง นี่นะฮะโอ้โหกบยางแก้คันสีชมพู ปลาตัวไม่ใหญ่นะครับนี่มันน่าจะประมาณ สองขีด โอเคนะครับกบยางแก้คัน สุดยอดมากๆครับผมเต็มปากเต็มคำเลยนี่ กบยางแก้คัน บายบายจบๆ